นะครับท่านเดินทางมานะครับก็ทางเจ้าภาพก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งวันนี้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญครับ กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อพระครูสุขุมธรรมพานเจ้าคณะตำบลโนนสำราญภูผาหมอก วัดท่าสว่าง ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานวางดอกไม้จันทน์กราบอาราธนานิมนต์ครับ เตรียมดอกไม้จันทน์ด้วยนะครับ ครับตอนนี้หลวงพ่อกำลังขึ้น นะครับเพื่อที่จะ ประกอบพิธี นะครับ พิจารณาผ้าบังสุกุล ในช่วงที่หลวงพ่อท่านประกอบพิธีญาติพี่น้องทุกท่าน เรียนเชิญพนมมือขึ้นเพื่อน้อมจิตน้อมใจ นะครับเปล่งกระแสจิตไปยังผ้าผืนนั้น นะครับเพื่อที่จะได้หนุนเหนี่ยวดวงวิญญาณนะครับของนายลานพิมพ์ต้นให้ไปสู่สุคติสู่สัมปรายภพนะครับ
อนิจจาวัตสังขาราวัตตังเวทัมโนปฏิตวานิรุสันติเตสังโวปัสสโมสุโข
ตามด้วยพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ ก็ พระอธิการสายทองธรรมทินโนนะครับเจ้าอาวาสวัดลุงอรุณ
เอาลงไปวางลงมาเอาลงไปนั่นเลยครับ
นะครับ วันนี้ได้ให้ความเมตตานะครับเดินทางมาร่วม รวมทั้งหลวงพ่อคำพาขันติโกนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านกระหวัน นะครับพร้อมทั้งพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ที่ได้ให้ความเมตตาเดินทางมา ประกอบพิธีฌาปนกิจ ศพของนายลานพิมพ์ต้นในวันนี้นะครับ นะครับเรียนเชิญนะครับคุณสมศักดิ์เสนาพัฒน์นะครับคุณถาวรภูขาวคุณคำพองเลิศล่า
อนัตตาความไม่เที่ยง
นะครับ ล้วนแล้วแต่ ญาติพี่น้องของเรานะครับที่ ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมส่งสการหรือว่า ส่งร่างไร้วิญญาณนะครับของ ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ลุงเอ้ย เออ ไปไปไปมัน
ขอบคุณคณะคุณครูโรงเรียนบ้านท่าสว่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู ดิเรกบุญเริ่มนะครับคุณครู วิไลวรรณนะครับบัวแก้ว คุณครูนวลศรีทองปั้นนะครับ และก็หลายๆท่านนะครับที่มิได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม และก็มิได้เชิญขึ้นทอดผ้าบังสุกุล นะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ ณที่นี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับเราก็ได้ มีจิตนะครับที่จะ ร่วม เดินทาง มาส่งร่างไร้วิญญาณของคุณลุง ผมเรียกลุงนะครับเขยด้วยกัน ก็ให้ไปสู่สุคตินะครับ จริงๆผม ไม่ได้เขียนอะไรมากนะครับ แต่พูดไม่ออกนะครับก็ต้อง ญาติพี่น้องของเรานะครับ ก็ร่วม วางดอกไม้จันทน์นะครับ หลังจากที่ทุกท่าน วางดอกไม้จันทน์เสร็จนะครับ ก็เรียนเชิญที่บ้านเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในงานในวันนี้นะครับ ร่วมรับประทานอาหารก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ก็ไม่ทราบว่าพี่น้องชาว ทางนครพนมนะครับ จะกลับวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับวันนี้ ครับ
ต้น ข้อลาดพิมพ์ต้น เด้อ ไปเด้ออยู่ดีอยู่ดีเด้อไม่ให้หมดไหน
คน อยู่น้ำกันนะครับคนอยู่น้ำกันมา มาอ่าน มาอ่านประวัติให้กันมันบ่บ่ปานใดบ่ได้เอิ้นพญกี่มาซอยนะครับอ่านบ่ออกคือกันมันเว้าบ่ได้นะครับ ที่เว้าไปมันก็คนเฮามาอยู่นำกันนะครับเอาซ้ำเอาซ้ำได้นะครับ บ่ได้เขียนอีหยังมากครับแล้วก็เป็นจังซี่นะครับเป็นผู้ที่อัธยาศัยดีนะครับ บ่ได้ มีอีหยังนะครับมากอะ อยู่น้ำพีน้ำหนองนะครับ ไปมาหาสู่กันตลอด นะครับ ก็แล้วแต่ผลบุญกรรมของไผของเพิ่นนะครับ เพิ่นจึงว่ากัมมุนาวัตติโลโกนะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บัดลังเทือมันก็เส้นที่เพิ่นขีดมามันก็จะเป็นจังซี่ นะครับ คันว่าเป็นจังซี่คนเฮามันก็มันก็จะไปคือกันตี เออคนเฮาก็ต้องแก่ตายเบิดตีกัน นะครับ บางคนก็เกิดมาตั้งบ่ทันออกจากท้องพ่อท้องแม่ก็ตายมาแต่ในท้อง บางท่านบางคนก็ใหญ่แล้วก็เลยเสด็จกินเหือกินแห้ง ถัดไปทางใหม่ก็เป็นจังซั่นคือกันก็แล้วแต่บุญกรรมของไผของมัน เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องคิดอีหยังมากมาย ก็ถือว่าเป็นกรรมของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างกรรมมาจังซั่นเป็นเรื่องของเพิ่น นะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็มีแต่ผลกรรมเท่านั้นสินำพาเพิ่นไป เพราะว่าร่างเนื้อวิญญาณนี่ จะถูกไฟเผา นะครับหมอดไหม้ไป สิ่งที่อยู่ได้ก็คือคุณงามความดีสิ่งที่เพิ่นเคยเฮ็ดเคยทำมาเพิ่นเฮ็ดจังไดกับบ้านกับเมืองกับพี่กับน้องเฮาให้กับครอบครัว นะครับเพิ่นก็ได้จังซั่นละนะครับเพิ่นเคย มาร่วมเป็นเจ้าภาพเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดกฐินเพิ่นก็จะได้เพียงซั่นละครับ เพิ่นจะได้บุญได้กุศลจังซั่นละเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยัง เฮ็ดจังไดมันก็บ่กลับมา บ่คืนมาแล้วนะครับเฮาก็จดจำแต่สิ่งที่มันดีๆไว้ สิ่งที่ มัน เฮ็ดให้เฮา บ่ต้องมีอิหยังมีกังวลนะครับเฮาก็เบิ่งเอานะครับ พี่น้องก็เบิ่งซอยกัน นะครับนี่คือ บ้านเฮานะครับเป็นจังไดนะครับ เฮาก็ต้องยอมรับเอานะครับบ่มีผู้ใดสิอยากพบสักพ้อเพราะว่าคนเฮาเกิดมาก็ต้องจากไป สิจากไปจังไดก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนั่นแหละ นะครับฉะนั้นเฮา เพิ่นว่าให้เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำไว้ก่อนแล้งจังได เออคันเป็นทางธรรมมันสิยาวกว่านี้เลยคันห่มเหลืองสิได้เว้าหลายกว่านี้มันบ่ห่มเหลืองเลยบ่เว้าหลายปานใด มันมันยังมีสีขาวกับสีดำอยู่เออคุณคุณครูนวลศรีเว้านำมันได้อยู่อย่างเนาะ นะครับ เฮ็ดจังไดเฮาบุญกรรมมาเท่านั้นนะครับ เรียนเชิญอยู่ที่บ้านเจ้าภาพอีกเด้อครับเด้อเทื่อนึง นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณที่พี่น้องเฮาเดินทางมาร่วม นะครับมาร่วมในงานส่ง